1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ ก็วันนี้พี่บิวตี้จะมาสอนน้องๆเนาะคำนวณเกี่ยวกับ EDC เนาะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่า EDC คืออะไรคะพี่บิวตี้เดี๋ยวพี่บิวตี้มาอธิบายให้ฟังเนาะ แล้วก็มาสอนคำนวณแบบละเอียดยิบเลย ก่อนอื่นเลยเนาะพี่บิวตี้ขอฝากช่องทางการติดตามของพี่บิวตี้เนาะก็คือ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่า สอบสภา Biwty_ Nurse ส่วนอีก 3 ช่องทางเนาะก็คือ IG YouTube TikTok ชื่อว่า beauty_nurse สำหรับคนที่ติดตามใน Facebook นะคะพี่บิวตี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้ด้วยนะ ส่วนสำหรับคนที่ติดตามใน YouTube เนาะพี่บิวตี้ก็ฝากกดSubscribe เนาะแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่ให้พลาดเวลาพี่บิวตี้ลงคลิปอะไรใหม่ๆก็อย่างที่บิวตี้บอกเนาะว่าวันนี้พี่บิวตี้ก็จะมาสอนน้องๆคำนวณเกี่ยวกับ EDC EDC คืออะไรคะพี่บิวตี้EDC เนาะมาจากคำภาษาอังกฤษนะคะว่า Estimate Days of Confinement หลายคนอาจจะสงสัยมันคืออะไรอ่ะพี่บิวตี้ก็คือเป็นการคำนวณ การคำนวณหรือการคาดคะเนวันคลอดเนาะ ซึ่ง การที่จะใช้ EDC คำนวณเนาะจะคำนวณได้เฉพาะ ในคนที่ จำประจำเดือนครั้งสุดท้ายได้ แล้วก็ประจำเดือนมาสม่ำเสมอถึงจะเอาไปใช้คำนวณได้เนาะ ต่อไปเลยแล้ว EDC เนี่ยสามารถคำนวณได้กี่วิธีคะพี่บิวตี้ ต้องบอกก่อนเนาะว่า EDC สามารถคำนวณได้ทั้งหมด 2 วิธี แล้วมีวิธีไหนบ้างคะพี่บิวตี้เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะก็การคำนวณ EDC เนาะจะได้จากการคำนวณ โดยใช้ สูตรแรกนะพี่บิวตี้ขอบอกสูตรแรกก่อน สูตรแรกก็คือใช้เป็น LMP ลบ3เดือน นะลบ3เดือนไฮไลท์อยู่ที่นี้บวก7วัน ต่อไปเลยอีกสูตรหนึ่งเนาะ สูตรที่2เลยก็จะเป็น EDC เท่ากับ LMP บวก9เดือน แล้วก็บวกด้วย7วัน แล้วเราจะเลือกใช้ยังไงคะพี่บิวตี้ พี่บิวตี้ต้องบอกก่อนเนาะว่าการเลือกใช้ขึ้นอยู่กับน้องๆเองเนาะว่าถนัดแบบไหนโดยส่วนตัวของพี่บิวตี้นะพี่บิวตี้ถนัดบวกไปข้างหน้ามากกว่านับถอยหลังเพราะว่าพี่บิวตี้กลัวแบบพลาดอะไรอย่างนี้นับเดือนผิดอะไรอย่างนี้เพราะว่าปกติเวลาเรานับเลขเราก็นับไปข้างหน้าใช่ไหมเวลาเรานับเดือนเราก็นับไปข้างหน้า พี่บิวตี้ก็เลยกันพลาดพี่บิวตี้ก็เลยชอบใช้สูตร2 แต่ว่ามันจะมีข้อเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับสูตรแรกเดี๋ยวพี่บิวตี้ขอแจ้งไว้ก่อนสำหรับสูตรแรกเนาะสิ่งสำคัญเลยที่หลายคนชอบลืมก็คือเวลาคำนวณสูตรแรกเสร็จแล้วต้องบวกปีพศเพิ่มไป1พศ บวกพศเนาะ เพิ่มขึ้น1พศ อันนี้คือสิ่งที่บิวตี้อยากให้จำเพิ่ม ต่อไป แล้ว LMP เนี่ยพี่บิวตี้เนี่ย LMP ตัวเนี้ยคืออะไรคะแล้วหนูจะเอามาจากไหนเนี่ย LMP ตัวเนี้ย ก็คือ LMP นะคะก็คือเป็น last menstrual period เนาะก็คือเป็น วันแรกของประจำเดือนที่มาครั้งสุดท้าย ใช้เป็นวันแรกนะสมมุติประจำเดือนครั้งสุดท้าย มาวันที่10ถึง15กันยาLMP ก็คือเป็นวันที่ เท่าไหร่เอ่ย วันที่10กันยานั่นเอง เข้าใจอยู่ใช่ไหมเพราะว่าที่พิวตี้บอกว่า เป็นวันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้าย ต่อไปเลยเดี๋ยวพิวตี้จะมาสอนคำนวณให้ดูเนาะอันนี้ที่พิวตี้บอกเนาะว่าอันนี้เป็นวิธีแรก ก็อันนี้พี่บิวตี้จะยกตัวอย่างให้ดูเนาะโดยการใช้สูตรแรก สูตรแรกคืออะไรก็คือ EDC เท่ากับ LMP ลบ3เดือนไฮไลท์อยู่ที่ลบ3เดือนบวก7วัน แล้วพี่บิวตี้ขออนุญาตกำหนด LMP ให้ก็คือวันที่29สิงหาคม63เป็นวันเกิดพี่บิวตี้เองแหละ <laughs> ทีนี้ พี่บิวตี้ได้ LMP มาแล้วพี่บิวตี้ก็จะไปลบ3เดือนพี่บิวตี้ก็จะเอาเดือนมาใช่ไหม เดือนสิงหา ก็คือสิงหา ลบ3เดือน ก็คือจะกลายเป็นเดือนอะไร นับถอยหลังไปเนาะก็ นับถอยจากสิงหาไปก็จะเป็นกรกฎามิถุนาพฤษภาก็คือพฤษภาเนาะ ก็คือพฤษภาคม แล้วทีนี้ บวกอีก7วันก็คือดูที่วันที่เนาะก็จะได้มาเป็นวันที่29มาเนาะที่บิวตี้บอก เอาวันที่29มา เอาเดือนพฤษภามาใส่อันนี้เดือนพฤษภาบวกไปอีก7วัน จะกลายเป็น พฤษภามีกี่วัน 31 วัน พฤษภาคม 31 เราก็นับไปเลยวันที่ 29 ใช่ไหมนับไปอีก 7 วัน 30 31 1 2 3 4 5ก็ได้เป็น 5 มิถุนา แล้วก็ เราไปดูปีพศที่บิวตี้บอกเนาะว่า อันนี้ ที่บิวตี้บอกเลยสรุปแล้วก็จะได้เป็น 5 มิถุนายน แล้วที่บิวตี้เน้นย้ำเลยคือ บวกพศ อีก 1 ปี เพราะว่าอันนี้เรานับย้อนหลังใช่ไหมก็จะได้เป็น 5 มิถุนายนอันนี้ปี 63 แสดงว่าอันนี้ต้องได้เป็น 64 อันนี้ก็คือคำตอบของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปคำนวณอีกวิธีหนึ่งเนาะ ที่พิวตี้บอก เป็นสูตรที่2เดี๋ยวต่อไปเลยก็พี่บิวตี้ขออนุญาตใช้ LMP ตัวเดียวกันจะได้พิสูจน์ไปจะๆเลยว่าตกลงแล้วมันตรงกันไหมสามารถใช้ได้ทั้ง2สูตร ได้ไหม เดี๋ยวเราไปเริ่มคำนวณกันเลยเนาะซึ่ง ที่บิวตี้บอก LMP ก็คือใช้เป็นวันเดิมเลยคือ29 สิงหา 63ทีนี้ พี่บิวตี้ก็จะบวกไปอีก9 เดือน เดือนสิงหาบวก9 เดือน ก็คือมันสิงหา63บวกไปอีก9 เดือนเราก็จะนับไปข้างหน้าใช่ไหมสิงหา63สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา ก็จะได้เป็นพฤษภา64ใช่ไหม ได้เป็นพฤษภา64แล้วทีนี้ ต่อไปเลยพี่บิวตี้ก็ จะเอาวันที่มาใช่ไหมวันที่29เดือนพฤษภา บวกไปอีก7วัน พี่บิวตี้ขออนุญาตใช้สีที่มันต่างกันเนาะอาจจะเลทนิดนึง เพราะว่าจะได้แบบ น้องจะได้เห็นถึงความแตกต่างว่าพี่บิวตี้เอามาจากตรงไหน อันนี้ที่บิวตี้บอกก็เอา29ออกมาส่วนพฤษภาอันนี้บิวตี้ก็เอามาจากอันนี้ ก็คือได้เป็นวันที่29พฤษภา บวกด้วย7วัน ได้เท่ากับ นับไป29พฤษภา พฤษภามีทั้งหมด31วัน ก็นับไปอีก7วัน29 30 31 1 2 3 4 5ก็คือ5มิถุนายน64ทีนี้ ได้วันที่5มิถุนายนเนาะก็64เรานับไปข้างหน้าอยู่แล้วเราไม่ต้องไปบวกพ.ศ.เพิ่ม ทีนี้สรุปแล้วเนาะเราก็จะได้เป็นวันที่5มิถุนายน64อันนี้ก็คือคำตอบของเรา เรียบร้อยแล้ว ก็อันเดิมเนาะเมื่อกี้เราคิดได้วันที่เท่าไหร่ เมื่อกี้เราก็คิดได้วันที่5มิถุนายน64เหมือนกันแสดงว่าตรงกันเนาะสามารถใช้ทั้ง2สูตรได้ขึ้นอยู่กับน้องว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับน้องเนาะว่าน้องจะตัดสินใจเลือกสูตรไหนพี่บิวตี้ขอแนะนำว่าให้เลือกตามความถนัดเนาะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเนาะเพราะว่ายังไงคำตอบที่ออกมาก็ได้เหมือนกันยกเว้นว่าถ้าเราทำผิดเอง ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆแล้วก็คนที่รับชมนะคะยังไงก็พี่บิวตี้ฝากติดตามกันด้วยนะก็คือสามารถติดตามกันได้ทาง Facebook นะคะชื่อว่าสอบสภา Biwty Nurse แล้วก็IG YouTube TikTok นะคะชื่อว่า beauty_nurse เนาะยังไงก็ Beauty ฝากติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่บิวตี้จะมาสอนเรื่องอะไรต่อ สุดท้ายนี้นะคะพี่บิวตี้ขอฝากหนังสือไว้ด้วยนะคะก็หนังสือของเพจจะมีทั้งหมด2เซตนะคะเซตแรกเลยก็คือเป็นหนังสือสรุป8วิชานะคะจะเป็นเนื้อหาวิชาละเล่มเลยเนาะก็เซตหนึ่ง 1,952 บาทซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก็คือ ซื้อหนังสือสรุป1เซตแถมฟรีข้อสอบ PDF เนาะไปให้ฝึกทำกันฟรีๆเลยแล้วก็ มีโปรโมชั่นส่งฟรีเนาะ สนใจแล้วสิก็หนังสือที่พี่บิวตี้จัดทำขึ้นนะคะเนื้อหาเรียงตามบูปินเลยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก แล้วก็สีสันแต่ละเล่มคือน่าอ่านมากก็คือ8วิชาก็คือคนละสีกันเลยนะ แล้วก็เนื้อหาสั้นกระชับครอบคลุมอ่านแล้วเข้าใจง่าย ภายในเล่มนะคะมีทั้งตารางเปรียบเทียบ มี mapping เชื่อมโยง มีเทคนิคจำมากมายจากพี่บิวตี้เนาะ แล้วก็ พี่บิวตี้คิดว่าอ่านเซตนี้สามารถนำไปทำข้อสอบ แล้วก็สามารถสอบผ่านสภาทั้ง 8 วิชาภายในรอบแรกได้อย่างแน่นอน หลายคนสนใจขึ้นมาแล้ว ก็สามารถสั่งซื้อหนังสือ ได้ทาง LINE Shopping นะคะ พี่บิวตี้แปะไว้ตามเพจเนาะสามารถไปติดตามได้เลย ส่วนเซตที่2นะคะ เป็นเซต ของหนังสือแบบทดสอบ 8 วิชา ซึ่ง ก็แบ่งเป็นอย่างละวิชาเหมือนกัน แล้วก็เซต 8 วิชานี้ก็คือ เซตละ 1,992 บาทเนาะหรือว่าถ้าใครจะซื้อแยกเป็นเล่มอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะ ซึ่งภายในเล่มที่พี่บิวบอกเหมือนกันเลยคือเรียงตามบูปินข้อสอบเรียงตามบูปินคิดดู แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นเล่มขาวดำเนาะ แล้วก็อธิบายภายในเล่มอธิบายเฉลยอ่ะค่อนข้างละเอียดเนาะพี่บิวตี้ตั้งใจทำมาก ยังไงก็สามารถไป ซื้อได้ที่ LINE Shopping นะคะ ก็แยกเป็น เล่มเหมือนกันเลยนะ ก็คือ ถ้าสั่งทั้งหมด 8 วิชาก็คือส่งฟรีเหมือนกัน น่าสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหม แล้วก็แบบที่ 2 เลยคือเป็นแบบไฟล์เนาะ ซึ่งแบบไฟล์มีทั้งเป็นสรุปเนื้อหา ถ้าเป็นสรุปเนื้อหา 8 วิชาเนาะก็ 2,100 บาท ซึ่งจะได้เป็นไฟล์ PDF ที่บอกไปเนาะ ก็จะได้เป็นไฟล์ PDF แต่ว่าจะมีลายน้ำเนาะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE Shopping เหมือนกันนะคะ ก็สามารถซื้อทั้งหมด 8 วิชาหรือว่าซื้อแยกวิชาได้เลย แล้วก็ไฟล์อีกอันนึงก็จะเป็นเซตแบบทดสอบเหมือนกัน 8 วิชา เซตนี้ 8 วิชาก็ 2,152 บาท ซึ่ง เซตแบบ ไฟล์แบบทดสอบ 8 วิชานี้ก็ได้เหมือนกันเลย ก็คือได้เป็น เขาเรียกเป็นไฟล์ PDF เหมือนกันเนาะ ก็ที่บอกไปจะเป็นภาพขาวเนื้อหาจะเป็นขาวดำนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE Shopping เหมือนกันนะ ค่ะส่วนแบบที่ 3 นะคะก็คือเป็น e-book นะคะ e-book ก็คือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เนาะเอาง่ายๆว่าประมาณว่าเหมือนอ่านนิยายในโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ ก็คือเราต้องไปโหลดแอปเขามา โหลดแอปเสร็จแล้วก็ไปสั่งซื้อหนังสือในแอปเนาะแล้วก็จะได้หนังสือมาในชั้นวางของตัวเอง แล้วก็ไปเปิดอ่านในนั้น ซึ่ง อาจจะ take note เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะก็พี่บิวเปิดขายทั้งหมด 18 อีบุ๊กเลยนะ สามารถไปสั่งซื้อได้ผ่าน Ookbee นะคะ ก็พี่บิวไปแปะไว้ให้แล้วเนาะก็เป็นหนังสือเล่มอัปเดตทั้งหมดเนาะก็ล่าสุดหมดเลยนะคะ พี่บิวตี้คะแล้วมันมีตั้ง 3 อย่างเงี้ยหนูเลือกไม่ถูกเลยว่าหนูจะเลือกแบบไหนดี เอาเลือกแบบที่เราชอบเนาะ สำหรับคนอย่างแรกเลยสำหรับคนที่ชอบอ่านเป็นหนังสือเนาะก็ อยากให้เลือกซื้อแบบหนังสือดีกว่าเนาะเพราะว่าแบบหนังสือดียังไงคือ แบบหนังสือเป็นขนาด A5 นะคะ จะเป็นเล่มขนาดเล็กนะ แล้วก็สีสันน่าอ่าน สามารถ take note เพิ่มเติมได้ ถ้าเป็นพี่บิวตี้พี่บิวตี้ก็ชอบอ่านแบบหนังสือเนาะแต่ว่า แล้วแต่ละคนอะที่บอกก็คือชอบไม่เหมือนกัน ส่วนใครที่มี iPad iPhone อยากจะบอกว่าพี่บิวตี้คะหนูชอบอ่านใน iPad หนูชอบเข้าทำ Good Note หนูชอบเขียนเพิ่มเติม หนูแบบชอบมากเลยอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ซื้อแบบไฟล์ ไปเขียนแล้วก็นำเข้าใน Good Note นะอย่างพี่บิวตี้บางอย่างพี่บิวตี้ก็เอาไฟล์มาอย่างเช่น เวลามีอบรมอะไรเงี้ยพี่บิวตี้ได้ไฟล์มาพี่บิวตี้ก็เอาเข้า Good Note แล้วก็ไปเขียนสรุปเพิ่มเติมหรืออะไรเพิ่มที่เราสนใจ หรือว่าเขียนเพิ่มในเรื่องที่ไฮไลท์เพิ่มอะไรอย่างนี้ ส่วนแบบที่ 3 ที่บอกว่ามันเป็นอีบุ๊กอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ มี iPhone มี iPad อ่านอย่างเดียวค่ะพี่บิวเปิดชอบอ่านแบบนิยาย นึกถึงเมื่อไหร่ก็มาเปิด แต่หนูก็ไม่อยากเขียนอะไรเพิ่มนะ หนูก็อ่านเฉยๆอ่านแล้วก็เอาไปฝึกทำข้อสอบอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะแนะนำเป็นแบบอีบุ๊กเนาะ ซึ่งแบบ PDF มันอาจจะมีลายน้ำไง บางคนอาจจะไม่ชอบพี่บิวหนูไม่ชอบลายน้ำอะไรอย่างนี้ ก็สามารถเลือกซื้อตามความต้องการตัวเองได้เลย หรือถ้าใครยังสงสัยตัดสินใจไม่ได้ สามารถทักมาถามความเห็นเนาะพี่บิวตี้พี่บิวตี้ก็พูดเป็นกลางนะ ไม่ได้สนับสนุนแบบต้องซื้อแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เนาะโอ้
ก็ขอบคุณสำหรับน้องๆที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนะคะ สามารถติดตามพี่บิวตี้ได้ทั้งหมด 4 ช่องทางนะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะ ชื่อว่า สอบสภา Biwty_ Nurse นะ ส่วนอีก 3 ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube IG TikTok นะคะ ชื่อว่า beauty_nurse ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้ด้วยนะสำหรับครั้งหน้าพี่บิวตี้จะมาทำคลิปอะไรเนาะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า